วัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับยินดีต้อนรับนะครับ UTriedGamer เล่นด้วยกันบอกได้นะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณที่เข้ามาทักทายกันนะครับพิมพ์พูดคุยทักทายกันได้นะครับไม่กัดนะไม่กัดนะแต่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเลยสักเข็มนึง เขาบู๊กันเข็ม4เข็ม5แล้วผมเข็มแรกก็ยังไม่ได้เลย
โอ้โห
อันนี้
เกิน
ยังไม่ได้ฉีดอีกนะอันนี้ยังไม่ได้ฉีดเลยนะครับ ผมว่าผมฉีดแต่ไปแน่นอนเลยคอยดูข่าวแล้วเลยสตรีมเมอร์น็อกขาเข็ม
คุณทำงานอะไรเนี่ย
เอ้ยความลับ รู้ป่าวเวลาถามอะไรแบบลับๆเนี่ยเราแบบต้องคุยกันสองคนนะรู้ป่าว ไอ้ ใครยิงอ่ะ
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
ล้มไปแล้วเหรอล้มไปแล้วเหรอเฮ้ยมันต้องมาสี่ดิ มันต้องมาสี่ใช่ไหม อุ้ยแต่โรงแรมเขาก็มีให้ชุบนะ ใช่ไหม
คนตอนนี้คนตอนนี้เจอคนตอนนี้เจอคน
เฮ้ย
ไม่บอดไม่บอดอันนี้ไม่บอดมีคน อู้อู้อู้
ล้ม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 
ชุบแน่ชุบแน่ชุบไฟแน่นี่
ผมไปทันไหมนะ ต้องดูก่อนว่า
ไฟแน่
น่าจะ คนนั้นเขาวิ่งไปชุบแล้ว ได้กระทะแล้ว
บอดเข้าบ้านได้เลยเหรอปกติเข้าบ้านไม่ใช่บอดเข้าบ้าน
สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ
เรียบร้อย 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 อู้อู้
เฮ้ย เสียงอะไรจิ๊กจิ๊กจิ๊กอะ
อุ้ยบอดบอดไม่ใช่บอดแล้วไม่ใช่บอดแล้ว
เฮ้ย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 
ไม่ใช่บอดเอ้าเฮ้ย ปืนมันเล่นปืนแรงแรงจังเลย แล้วมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
โอ้โหเกือบตาย
ผมว่าบอท บอท มันไม่ได้วิ่งเลย
<laughs> อันนี้ปืน นี่ปืนหิวนะครับ ผมเคยหยิบออกไปนะ แต่ใช้ไม่ได้นะ เป็นปืนหิวนะครับ
ให้กับเพื่อนได้พี่อยู่
เดี๋ยวผมไปชุบให้เดี๋ยวผมไปชุบให้ อ้าวเกิดแล้ว ก็เราจะไปชุบให้เลย เฮ้ย ใครอะ ใครยิงอะ
โหจังวะ
เฮ้ย
บอทจัง
บอทจริงเหรอ
บอทไม่ใช่บอทลุงมันเป็นบอทโคตรโหดอ่ะ
อ๋อ
ยิงคาเหมือนลง
บอทโคตรโหด
บอทอะไรอ่ะยิงคาล่มอ่ะ
ยิงขาล่มเลยเหรอ
ไม่เคยเห็น ปกติลงมาแล้วจะยิงแต่นี่ยิงคาล่มเลยอะ
ไม่บอทแล้วแหละบอทเหรอ
มันเขาGM เขาปรับใหม่แล้วแหละลุง
อ๋อครับ
ยิงคาล่มเลยอ่ะโอ้โห ลงไม่ถึง10 นาที
โอ้โห เขากำลังชุบให้อยู่นะครับ โหดเกินเนาะ ตรงนี้ต้องเรียกว่าอะไรโหดเกินบอทเหรอ
ใช่ลุงโหดเกินบอท โอ้ GM ปรับบอทโหดเกิน อืม ลองไปจุดไหน ไปหาเรื่องที่เดิมดีกว่า
หาเรื่องที่เดิมเหรอเออ
ชอบไปอยู่ดีๆชอบ
แต่ผมหาปืนแบบ
หาเรื่องที่เดิม
ซูมไกลๆก่อนนะตอนนี้ยังแบบซูมไม่ค่อยเห็นนะ
โอ้โห ตัวโอ้โหโอ้โห
เฮ้ย โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว
สอง สองตัว ไม่ตายก็บ้าแล้วลุง สองตัวเลยอ่ะ
สองตัวเลยเหรอ
ใช่สองตัวลุมผมคนเดียวอ่ะ
เราไปให้เขาลุมนะ
โหดมากเลยอ่ะ
โหดมากใช่ไหมครับ
เบอร์หนึ่งชุบได้ชุบนะ
ผมต้องมาหาปืนก่อนแล้วนะตอนนี้
เบอร์หนึ่ง ช่วยหน่อยช่วยหน่อยไม่รอดแล้วเดินหน่อย เออ
วันนี้ปืนที่มีอยู่มอง ซูมไม่ไกลนะ
เจอบอทลุมตลอดเลย ลงตรงไหนก็เจอบอทลุม สงสัยต้องแก้แค้นละ
เฮ้ย
เอาอีกแล้วเหรอ ได้นะไอ้บอทเดี๋ยวเจอกันแน่เจอดีแน่ ไม่ไหวแล้ว อยากไปหาเรื่อง GM จังเลยอะ
ทำไมอะครับ
อยากบอกอยากโทรหา GM บอกว่าให้ปรับบอทดีๆหน่อย
อ๋อ
ยิงคาล่มเลยอ่ะ ได้เดี๋ยวไปหาปืนก่อนนะบอทตอนนั้นเจอดี
คิงฟิชเชอร์นะ
ไม่ปาน ไม่ปานก่อนเลยบอทตัวนี้
โอเค น่าจะ ปืนประมาณนี้นะผมว่าน่าจะพอเอาตัวรอดได้นะ
แล้วก็แค่ดูว่าถ้าบอทมันวิ่งมาตรง airdrop แล้วว่ามันไม่ใช่บอทแล้วมันน่าจะเป็นคนอะ
ตอนนี้เหลือ11เองนะครับ
ไม่ใช่เป็นคน
ทีมเรา 3
อือหือ
เหลือ10คนนี้ผมว่าน่าจะคนหมดแล้วมั้ง
คนแน่เลยอ่ะโอ้ยคนลุง โอ้ยคนอีกแล้ว
ตรงไหนครับ
ตรงผมเนี่ยอะไรลุง แตกแล้วแตกแล้วลุง โหย อุ้ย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 
เฮ้ย
อุ้ยบอดโหดเกิน
บอทหรือคน
บอดโหดเกิน คนนับถือบอดเลยอะ ไม่ไหวเลยก็ว่าได้นะ GM นะ GM จบตานี่โทรหา GM เลย
โอ้
จบตานี่โทรหา GM เลย นะหาเฟซอ่านแฟนเพจก่อน GM ตัวไหนวะ
บอทหรือคนคนเปล่า
มันไม่ใช่คนมันเป็นบอทลุง หาแฟนเพจมัน
จริงเหรอ
GM ก่อน GM
เงียบมากเลยนะเนี่ย เอาไงดีไปทางไหนดีครับตอนนี้
ผมโทรหาจีมแป๊บหนึ่งนะ
โทรหา GM เหรอ
โกงเกิน
ใช่ไหมทำกันอย่างนี้กับเราไม่ได้นะ
อ่ะ บอก
ผมนี่คืนแทนเลยตอนนี้คืนแทนเลยว่าทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย
นี่นาทีอะไรนะ
ใช่ไหม
สวัสดีครับจี
เรื่องนี้มันต้องถือหู GM แล้ว
แจ้ง
ใช่ไหม
ใน การ
เขาไปโดนยิงตรงไหนเห็นโดนยิงตรงสะพานอะ
ปอด
สองรอบสามรอบนะ
ครับ ปอด
ผมไม่เห็นคนเลย
แรง
บอลแรงไฟไหม <laughs> ระวังเขาพิมพ์กับมาสมแบบหน้าแล้ว
เกิน สมควรครับ ส่งไปหาจีมละ โอ้ย รอให้ทางแอดมินอ่านก่อน
ใช่ไหมเรื่องนี้ไม่ต้องถือหูคู่อังคณาแล้ว
ลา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 
เอื้อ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 โดนยิงตกฟลิงตาย
มึงระวังนะแจ้งเขาไปแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวจะลองเดี๋ยวจะแก้ให้
โอ้เดี๋ยวจะแก้ให้เหรอ
เขาบอกว่าเขาจะแก้ให้
เอื้อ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 โดนยิงตกฟลิงตาย
ไปแก้
โหนสลิงเล่นกัน ที่บ้านไม่มีเล่นที่บ้านไม่มีสลิง <laughs> โหนสลิงเล่นกัน เฮ้ยคนเขาไปไหนกันหมดเนี่ยตอนนี้ เฮ้ยอะไรตกมาเฮ้ย ฝั่งโน้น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 
เกมปรับแล้วเกมแจ้งมาบอกปรับแล้วไม่รู้ว่าจริงไหมอ่ะ
ปืนอะไรไม่รู้เยอะแยะหมด
ไม่รู้ดิอยู่ดีเกมก็พิมพ์กลับมาบอกไม่ใช่ทางแอดมินพิมพ์มาบอกว่าปรับให้แล้วนะครับ
อืมครับ เฮ้ <coughs> ยแต่เขาก็ตอบไวเนาะ
ไม่รู้ว่าจริงไหม ใช่เพราะเขาเป็นแอดมินไง
พิมพ์ไปปุ๊บตอบมาปั๊บเลยอ่ะ
ใช่
ก็ถือว่าตอบไวเหมือนกันครับ
ลุงลองอันดูสิ ลองยิงบอดดู
เบอร์สามเบอร์สามออกวงเลย
สิ แล้วอ้าวเฮ้ยเพื่อนเกิดให้ที่ดีๆมากเลยอ่ะ โอ้ตายตายตายโอ้ตายเพื่อนชุบ
เหลือ8นะครับอีกตี้หนึ่งใช่ไหม รวมเราใช่ไหม8นี่คือรวมเราแล้วใช่ไหม
ก็เหลืออีกตี้หนึ่ง ตี้หนึ่งเต็มเต็มอ่ะไม่งั้นก็คนหนึ่งก็บอทเลยลุง น่าจะคนไม่ใช่บอทหรอก
เฮ้ย อ้ายคน
ตายแล้ว นี่วุ่นวุ่นโอ้โหวุ่น
หรือบอทคนหรือบอท
ไอ้ดอกไอ้ดอกไอ้ดอกไปทันไหม
โอ้โห
ไอ้ดอกไม่ทันแน่เลย
โอ้โห
ไม่ทัน
บอท อันนี้บอทวิ่งถือปืนเลย
โหชัดเจนเจมมันไม่ปัดนี่หว่าโอ้โกหกโอ้
วิ่งถือปืนชัดเจนเลยบอท
ยอด เตรียมทีมคุณภาพ โอ้ นับถือ ไหน อู้ไอ้ดับไอ้ดับไอ้ดับ
ไม่น่ารอดแล้วเอื้อ
แตกแล้วแตกแล้ว แตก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 แล้วนึง ไม่ต้องสุดแล้วก็ได้นั่ง
ปืนเราอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ โอ้ดูลงมา
อย่าอย่าอย่า ลุงชนะขาล่ม
แค่ลงมาชนะแล้วดู โอ้ดูเพิ่ม
แรงขึ้น จ่ายจ่ายลุงแรงขึ้นโคตรเยอะอะ
แบบนี้เยอะใช่ไหม อันนี้เยอะแล้วใช่ไหม อันนี้ก็ไม่มั่นใจอ่ะ นะครับโหเก่งมากเลยนะครับ